ที่บ้านของเพื่อนๆที่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงเจอปัญหาแบบนี้กันอยู่ไหมคะ ทั้งกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์หรือว่าขนของน้องๆที่ลอยฟุ้งอยู่เต็มทั่วห้องอย่างเงี้ยค่ะ และนี่ก็คือเครื่องฟอกอากาศนะคะ Navi Pet Air Purifier นะคะ เป็นเครื่องฟอกอากาศสำหรับสัตว์เลี้ยงนั่นเองค่ะ การใช้งานของเขานะคะ ก็ไม่ได้ยุ่งยากเลยค่ะ ด้านบนตรงนี้นะคะ จะมีแผงการควบคุมนะคะ ที่เป็นระบบสัมผัสนั่นเองค่ะ พอเรากดเปิดเครื่องนะคะ ก็จะมีเสียงแบบนี้เดี๋ยวเราจะมาอธิบายกันทีละปุ่มนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ จะมีปุ่มปรับแสงสว่างนะคะ ปรับได้ทั้งหมด 3 ระดับนะคะ แล้วก็จะมีปุ่มตั้งเวลาการทำงานนะคะ สามารถตั้งได้ 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง แล้วก็ 6 ชั่วโมงนะคะ มีปุ่มสำหรับปรับแรงลมของพัดลมนะคะ สามารถปรับได้ 3 ระดับเลย แล้วก็มีปุ่มปรับโหมดตรงนี้เลยค่ะ มีโหมด Sleep โหมดเร็ว แล้วก็โหมดอัตโนมัตินะคะ ตรงนี้นะคะเขาจะมีปุ่มที่จะแจ้งเตือนอายุการใช้งานของไส้กรองนะคะ และที่สำคัญนะคะสำหรับบ้านใครนะคะที่มีน้องๆหนูๆตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ด้วยความที่ตรงนี้มันเป็นแผงควบคุมแบบระบบสัมผัสนะคะ เขาก็เลยมีปุ่มที่ล็อกหน้าจอมาให้ด้วยนะคะ เพื่อนๆก็ไม่ต้องกังวลว่าเด็กๆเอามือไปจับแล้วมันจะรีเซ็ตการตั้งค่าหรืออะไรแบบนี้นะคะ เราก็สามารถล็อกหน้าจอตรงนี้ได้เลยค่ะและการเชื่อมต่อการใช้งานผ่านแอปพลิเคชันของเขาก็ง่ายดายมากๆเลยนะคะ เพียงแค่เพื่อนๆโหลดแอปพลิเคชันนะคะ Smart Life นะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วเพื่อนๆก็ register ทุกๆอย่างเข้าไปนะคะ แล้วเพื่อนๆก็กดที่ปุ่มฟังก์ชัน Wi-Fi นะคะ ค้างไว้ 3 วินาทีนะคะ เพื่อที่จะให้เขาเชื่อมต่อกันในแอปพลิเคชันนะคะ แล้วก็พอเชื่อมต่อแล้วก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้เลยค่ะ เพื่อนๆก็สามารถควบคุมผ่านแอปพลิเคชันแบบนี้ได้เลยเขาก็จะมีการแจ้งนะคะว่าค่าฝุ่นเท่าไหร่นะคะ แล้วก็อุณหภูมิในห้องยังไงนะคะ แล้วก็สามารถปรับโหมดต่างๆได้เลยนะคะ ความเร็วของพัดลมอะไรแบบนี้นะคะ แล้วมาต่อกันที่เทคโนโลยีการกรองของเขากันบ้างดีกว่าค่ะ ด้านนอกนะคะเขาจะมีแผ่นกรองขนนะคะสำหรับดักจับเส้นขนฝุ่นละอองต่างๆนะคะ ถัดมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นชั้นกรองแรกแล้วค่ะ แต่ว่าจะทำหน้าที่เหมือนกับแผ่นกรองด้านนอกเลยก็คือดักจับเส้นขนอีกด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วก็ฝุ่นละอองเล็กๆต่างๆ ต่อมานะคะ เขาจะเป็นชั้นกรองฆ่าเชื้อนั่นเองค่ะ เขาจะช่วยดักจับอนุภาคที่มีขนาดเล็กกว่า 0.3 ไมครอนนะคะ ยกตัวอย่างเช่นฝุ่น PM 2.5 แบคทีเรีย เชื้อรานะคะ ที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่าเนี่ย ชั้นเนี่ยเขาจะช่วยกรองฆ่าเชื้ออีกทีหนึ่ง และชั้นด้านในสุดนะคะ ชั้นสุดท้ายนั่นเองค่ะ จะเป็นชั้นกรองคาร์บอนนะคะ ที่จะช่วยขจัดกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์นะคะ เช่นกลิ่นปัสสาวะ กลิ่นอุจจาระ สารระเหย หรือว่าสารก่อภูมิแพ้นั่นเองค่ะ และวิธีการดูแลเจ้าเครื่องนี้นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะง่ายดายมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆแค่ใช้ผ้าชุบน้ำหมาดๆนะคะ แล้วก็เช็ดตามช่องพัดลมตรงนี้ แล้วก็ซี่ร่องตรงนี้นะคะ ก็พยายามดูแลไม่ให้ฝุ่นเกาะหนาจนเกินไปนะคะ เพื่อที่จะให้เจ้าเครื่องนี้ยังมีประสิทธิภาพในการทำงานอยู่เสมอนะคะ และที่บอกว่าเป็นเครื่องฟอกอากาศสำหรับสัตว์เลี้ยงโดยเฉพาะนะคะ เพราะฉะนั้นความปลอดภัยเนี่ยก็มาเป็นอันดับแรกๆเหมือนกันนะคะ ที่ควรจะคำนึงถึง ต้องบอกเลยว่าเครื่องนี้ค่อนข้างที่จะปลอดภัยนะคะ เพราะว่าเขามีระบบในการตัดการทำงานทันทีนะคะ เมื่อพัดลมทำงานผิดปกตินะคะ หรือว่าเครื่องเนี่ยมีเสียงอะไรที่ผิดปกติ รวมไปถึงเครื่องมีอุณหภูมิที่สูงมากจนเกินไปนะคะ เขาก็จะทำการชัตดาวน์ตัวเองไปเลยนะคะ ไม่ทำงานต่อนะคะ ก็เรียกได้ว่าปลอดภัยหายห่วงนะคะ และราคาของเขานะคะอยู่ที่ 4,900 บาทเท่านั้นนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติม หรือว่าสั่งซื้อได้แล้วนะคะ วันนี้มีของพร้อมส่งนะคะ ที่เว็บไซต์munkonggadget.com นะคะ หรือสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ข้างๆนี้ได้เลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ปุกแล้วก็เจ้าเครื่อง Navi Pet Air Purifier เครื่องฟอกอากาศตัวนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วก็ถ้ามี gadget เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงนะคะ มาใหม่แบบใหม่เลย ก็จะรีบมาอัปเดตแล้วก็มาreview ให้เพื่อนๆดูกันนะคะ วันนี้ไปละค่ะ